สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีฟ้าพี่น้องนะครับ มาเบิง การที่เฮานะครับปล่อยงัวนะครับลงแปลงธรรมชาตินะครับ ที่เฮา ได้มีการปลูกหญ้าหลากหลายชนิดนะครับเพราะว่าบางชนิดนะครับ มันก็ บ่เกิดดีนะครับ บางชนิดก็มีหญ้า แซมนะครับ แต่ว่าคันหญ้าที่มันขึ้นแซมก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับว่างัวมันก็กินหญ้าอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับมันแล้วนะครับมื้อนี้สีฟ้าพี่น้องนะครับ มาเบิงวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับที่เฮาปล่อยงัวลงแปลงนะครับที่มันเป็นที่เฮาจงไว้นะครับ เป็นแปลงเหยียบย่ำนะครับ เพราะว่านะครับงัวต้องมีการ อ่า ย่างพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิให้งัวนะครับขังคอกตลอดทั้งปีเลย ผมว่าถามว่าขังได้บ่ขังได้นะครับ แต่ว่าสุขภาพของงัวนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะบ่ค่อยดีปานใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมนะครับก็จะมีการบริหารจัดการโดยการปลูกหญ้านะครับเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็ปล่อยพื้นที่บางส่วนนะครับ เป็นพื้นที่ให้งัวนะครับได้มีการเดินเหยียบย่ำแทะเล็มนะครับ ผมให้งัวได้ออกกำลังกายคลายเครียดพร้อมนะครับ ผมเพื่อที่จะให้งัวนะครับ มีความสุขคันงัวมีความสุข ผมก็เชื่อว่านะครับงัวของเฮานะครับก็ย่อมมีความอ้วนความพี่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ผมนี่นะครับ อันนี้คือแนวคิดนะครับ ในการเลี้ยงงัวของเฮานะครับเพราะฉะนั้นครับเฮาจะมีการกำจัดอ่ามีการอ่านะครับ อ่า กำจัดบริเวณนะครับ บ่ให้งัวออกจากนอกพื้นที่ที่เฮากำหนดนะครับ ผมนี่ครับ พื้นที่ที่เฮา เอาไว้นะครับ มันก็จะเป็น เฮาจะขึงด้วยลวดนะครับ ที่ปล่อยกระแสไฟฟ้า อ่อนๆนะครับเฮ็ดให้งัวนะครับ เมื่อไปสัมผัสกับลวดแล้วนะครับงัวก็จะมีความตกใจนะครับเฮ็ดให้บ่ไปในพื้นที่ที่เฮามีการปลูกหญ้าไว้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือวิธีนะครับแล้วก็แนวทางนะครับ ในการเลี้ยงงัวของเฮานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับ คือวิถีชีวิตของเกษตรกรนะครับ แต่ก่อนนะครับเราก็จะบ่ได้มีการบริหารจัดการอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับเราต้องมีการวางแผนนะครับ ในการที่จะเลี้ยงงัวนะครับ ว่าเราจะมีการ บริหารลักษณะแบบใดนะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดให้งัวของเรานะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ และก็ที่สำคัญที่ให้คนมีความสุข และก็งัวก็มีความสุขพร้อมนะครับ ในการบริหารจัดการฟาร์มของเราให้มันง่ายและก็สะดวกสบายนะครับ ผม นี่นะครับพี่น้องครับการ เอ่อเราก็จะล่ามอยู่สองตัวนะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์เขามีอยู่สองตัวนะครับ ผม เขาก็เลยต้องล่ามไว้คนละหม่องเพื่อที่จะบ่ให้พ่อพันธุ์นะครับ มาซนกันนะครับคันว่าพ่อพันธุ์ซนกันนะครับ มันอาจจะเฮ็ดให้เขาเกิดการสูญเสียหรืองัวบาดเจ็บได้นะครับ ผมเพราะนั้นแล้วเขาก็เลยต้องมีการล่ามพ่อพันธุ์ไว้นะครับ ผมส่วนแม่พันธุ์แม่บอกแล้วก็ลูกลูกของมันนะครับเขาก็จะปล่อยให้มันแทะเล็มได้ตามอิสระเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันนะครับ ได้ออกกำลังกายนำนะครับ แล้วก็แทะเล็มตามสัญชาตญาณของวัวด้วยนะครับผม นี่นะครับ การเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมว่า เอ่อ งัวที่เราเลี้ยงนะครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยวจะอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นหญ้าลูซี่นะครับ ที่เราหว่านให้งัวได้แทะเล็มนะครับ ผม อ่าก็จะแล้วก็มันก็จะมีพวกวัชพืชขึ้นแซมนะครับ แต่ว่าวัชพืชก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่างัวนะครับ มันก็กินหญ้าอยู่แล้วนะครับ วัชพืชก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ ผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันเด้อครับถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ